เก็บเห็ดปลวก เต็มเลย หลายคัก เพื่อคิด จริง กำลังเก็บ แต่ดอกนมบ่มีว่ะ
คนก็คือจังบ่ทันได้เข้ากันเลยเพราะว่าต้องเฮ็ด
ถือฝนถือฝน ปีเด้อตาหนึ่ง เดี๋ยวกับตา เก็บก่อน เนาะ ที่แบบใจเย็นพอหน่วยเอ้ยมาแม่หน่วย ตัวแต่กูมา
อ่ามันตัวจะมีไหมทั้งอย่าง
กูไม่ได้ตัวได้เห็นบ่นี่ของแท้
มันบ่ของแท้ ปวดอ่ะปวดอ่ะปวดอ่ะ
ทางใดมึง เห็นบ่ผม
มันไงปวดปวด
เห็นบ่หน่วย มาแม่หน่วย
ปวดอ่ะ
มาหน่วยมาหน่วยมา เห็นว่านี่ ไม่คิดว่าได้ตัวคือมึงตัวกูเด้อ เห็นว่าผม เป็นสั่นเลยมึง ดอกง่าย เนี่ย เห็นไหม
เอาตามากูนำเนี่ย
บ่มีตาใส่
บ่มีตาใส่แล้วตามานำ